Exercise ปากของเราก่อนทำงานใช้เสียงพูดพากย์ การขยับปากพูดพากย์น้อยเกินไป เกร็งปากไว้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การพูดพากย์ไม่ชัดและเสียงไม่ชัด คลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหา ปากของเราเหมือนกับอวัยวะทุกส่วนปากทำหน้าที่พูดจะพูดออกมาชัดเจน มีผลกับเสียงที่ดีขึ้นด้วย ถ้าอวัยวะในปากทุกส่วนของเราเคลื่อนไหวสัมพันธ์กันอย่างดี เราต้องสามารถควบคุมช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยค่ะ แก้อาการเกร็ง เกร็งปากมากเกินไปจนพูดไม่ชัด เกร็งปากมากเกินไปจนมีผลกับเสียงที่เราใช้ในการพูดพากย์ด้วย เห็นไหมคะทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกันหมด เพียงแค่อะไร เราขยับปากน้อยเกินไป เราเกร็งปากเอาไว้ สังเกตยังไงว่าเราเกร็งปากหรือเปล่า ตั้งแต่ริมฝีปากนะคะ ลิ้น กระพุ้งแก้ม การขยับคางของเรา ในขณะที่เราพูดพากย์เราขยับปากทั้งหมดนี้มากพอหรือไม่ ถ้าเราขยับน้อยเกินไป เสียงพูดพากย์ของเราจะไม่ชัดไปด้วยค่ะ ก่อนอัดเสียงเราใช้ปากทำอะไรบ้าง ใช้ปากทานอาหารแล้ว จากประสบการณ์ของ Claire นะคะ Claire มักจะอัดเสียงหลังทานอาหารเสมอ แต่ก็ยังต้องวอร์มเอ็กซ์ไซส์ปาก เพราะการทานอาหารเราแค่อ้าปาก ตักอาหารใส่ปาก ส่วนกรามใช้บดเคี้ยว มีการขยับแล้วก็จริงค่ะ แค่ทานอาหาร ปากของเรายังไม่พร้อมที่จะทำงานพูดพากย์ค่ะ เราก็ยังต้องเอ็กซ์ไซส์ขยับเขยื้อนปาก วิธีวอร์มเอ็กซ์ไซส์ปากที่ง่ายที่สุดไม่ซับซ้อนอะไรเลย นับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่วยวอร์มปากยังไง ได้ผลจริงไหม ให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับไปเรื่อยๆ จนกว่าเสียงนับจะชัดขึ้น ส่วนใหญ่รอบแรกนะ เราจะยังนับแบบไม่อ้าปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ฟังเสียงค่ะ ชัดขึ้น ดังขึ้น เสียงจะไม่ใช่ออกแค่ริมฝีปากแล้วนะคะ เสียงจะทุ้มและมีมิติมากขึ้น เพราะอะไร สังเกตนะคะ มีการเอ็กซ์ไซส์ปากส่วนไหนบ้าง หนึ่ง หนึ่ง ส่วนที่ขยับคือลิ้นส่วนหน้าของเราใช่ไหมคะ หนึ่ง หนึ่ง และเสียงจะขึ้นข้างบนนะ หนึ่ง หนึ่ง นับ สอง บริหารส่วนไหน สอง สอง อวัยวะส่วนตรงกลางแล้วนะคะ จาก หนึ่ง ด้านหน้าใช่ไหม ขยับไปกลางปากหรือลิ้นส่วนกลางถูกไหม สอง สอง และส่วนที่ขยายพื้นที่มากขึ้นก็คือ สอง สอง ส่วนไหนคะ ส่วนล่างคือคางใช่ไหม เอาใหม่นะคะ นับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เห็นความแตกต่างไหมคะ ทำตามนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 ดีมากค่ะ ต่อไปนับ สาม สาม เราอ้าปากมากขึ้น เพราะมันเป็นเสียงสระอาใช่ไหม สาม นับต่อเนื่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขยับมากที่สุดคือส่วนตรงนี้ค่ะ นะคะสี่ สี่เยจบด้วยเสียงเยจุดที่ขยับมากขึ้นคือคือส่วนในค่ะ ส่วนนี้นะคะ แตกต่างเลยจากการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดนี้คือตำแหน่งในปากค่ะที่กำลัง exercise กำลังขยับนะคะกำลังยืดเหยียดเพื่อการเตรียมพร้อมออกเสียงนะคะ การนับหลายๆรอบก็จะยิ่งทำให้เสียงของเราชัดขึ้นด้วยนะคะวิธีต่อมาเราจะ exercise ปากให้ได้ผลดียิ่งขึ้นนำไปใช้กับบทได้เลย ก็คือวอร์มการอ่านบทที่เราจะลงเสียงจริงๆวอร์ม exercise ปากจากการอ่านบทจริงๆก่อน เราก็จะได้สองเด้งเลยพอเริ่มอัดเสียงจริงๆ เราก็จะไม่เกร็งนะก็คือไม่เกร็งปาก เพราะเรา exercise ปากแล้ว เราจะไม่เกร็งกับบทที่ได้รับนะไม่ว่าบทนั้นจะยากง่ายแค่ไหน เราไม่เกร็งไม่กลัว เราวอร์มเสียงแล้ว เราฝึกจนปากเราคุ้นกับคำแล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดจนจบนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ เราวอร์มเสียงด้วยการนับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ สิ่งที่ได้คือปากของเราค่ะ ผ่อนคลาย พูดพากย์ออกเสียงแบบไม่เกร็ง ฝึกอ่านกับบทโอ้ยดีมากเลย เราก็จะอ่านบทอัดเสียงต่อไปอย่างไม่เกร็ง ราบรื่น แต่ถ้าไม่ราบรื่นเกิดสะดุดบางจุดไม่ต้องตกใจนะคะ เบรกพักก่อนนะ แล้วก็กลับมาวอร์มเหมือนเดิมนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ลองเปลี่ยนโทนเสียงดูให้เราผ่อนคลายมากขึ้น ผ่อนคลายทั้งปากแล้วก็ไม่ต้องเครียดกับบทด้วยที่เราอ่านผิดแล้วแก้ไขได้สบายๆนะคะ การผ่อนคลายปากเป็นเทคนิคสำคัญที่สุดที่เราต้องเริ่มวอร์มค่ะ exercise ก่อนพูดพากย์ก่อนอัดเสียงทุกครั้งนะคะ